ค่ะยังอยู่กับรายการพระนครร้อนใจนะคะช่วงที่2เราคุยกันถึงเรื่องการคุมเข้มเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียของแหล่งกำเนิดมลพิษทางน้ำนะคะซึ่งทางกรมควบคุมมลพิษนะคะจะบังคับใช้ในวันที่2สิงหาคมนี้แล้วแต่ว่าบางแหล่งกำเนิดมลพิษนะคะอย่างเช่นฟาร์มสุกรนั้นยังคงมีความคิดเห็นที่แตกต่างค่ะวันนี้เราจึงได้พูดคุยกับทางตัวแทนของผู้เลี้ยงสุกรที่จังหวัดราชบุรีรวมทั้ง ทางผอ.นะคะที่ดูเรื่องของสำนักจัดการคุณภาพน้ำของกรมควบคุมมลพิษนะคะมาพูดคุยกับเราเบรกที่แล้ว เป็นคำถามของคุณสมชายว่า เรื่องของการที่จะต้องรายงานตัวเลขเข้าสู่ทาง กรมควบคุมมลพิษเนี่ยทางผู้ประกอบการไม่เคยต้องทำ เรื่องแบบนี้อาจจะไม่รู้ว่าตัวเลขน้ำเข้าน้ำออกในระบบบำบัดน้ำเสียของโรงงานจะต้องเป็นอย่างไรทางกรมมีการวางแนวทางไว้แล้วหรือยังคะ
เดี๋ยวผมย้อนกลับมาอีกนิดนึงเรื่องของกฎกระทรวงการทำรายงาน
ค่ะ ค่ะ
ที่มีตามแบบทศ1ทศ2นะครับซึ่งผมได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วเนี่ย คือ เจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดพิษหรือผู้ควบคุมเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ต้องรายงานจัดทำรายงานนะครับตามแบบทศ1 รายงานประจำวันนะครับแล้วก็รายงานประจำเดือนตามแบบทศ2เนี่ยส่งให้เจ้าพนักงานท้องถิ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
คำว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็เป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือนายกเทศมนตรี
ค่ะ
นะครับกรณีที่แหล่งกำเนิดพิษเนี่ยอยู่ในเขตเทศบาล แล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลในกรณีนี้อยู่ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล
ค่ะ
แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดในกรณีที่แหล่งกำเนิดพิษตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร
อืม
แล้วก็ปลัดเมืองพัทยาในกรณีที่แหล่งกำเนิดพิษอยู่ที่เมืองพัทยา
ค่ะ
อันนี้คือต้องรายงาน ตามแบบทศ2คือรายงานประจำเดือนส่งไปให้ เจ้าพนักงานท้องถิ่นนี้
ค่ะ
เจ้าพนักงานท้องถิ่นเมื่อได้รับแล้วก็มีหน้าที่ที่จะรวบรวมตามแบบทศ2นะครับรวบรวมส่งไปให้เจ้าพนักงานควบคุมมลพิษ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าพนักงานควบคุมมลพิษนี่ตั้งขึ้นโดย รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็
ค่ะ
ถ้าอยู่ในพื้นที่ก็เป็นส่งให้เจ้าพนักงานควบคุมมลพิษที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะครับแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครก็ส่งให้อธิบดีกรมมลพิษนะครับในฐานะเป็นเจ้าพนักงานควบคุมมลพิษเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนพื้นที่ต่างจังหวัดก็ส่งไปให้ที่ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหรือที่เรียกว่าทสจ.
ค่ะ
นะครับอันนี้คือขั้นตอนนะครับทีนี้ตัวรายงานประจำวันเนี่ย เจ้าของแหล่งกำเนิดพิษเนี่ย สามารถเก็บได้2 ปี
ค่ะ
ท่านก็ จะไปไหนก็ทิ้งไปได้แต่ว่าท่านต้องรายงานเป็น
อืม
รายเดือนทุกวันนะครับรายวันแต่ว่าท่านสามารถช่วงเดือนนี้ท่านรายงานไปถึง2ปีท่านก็
ค่ะ
อาจจะเอาไปทิ้งได้นะครับแล้วก็ท่านรายงานเดือนถัดไปก็อยู่ในปีถัดๆไปก็ลักษณะนี้คือมีอายุได้2ปีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ตัวกฎกระทรวงนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้กลับมาที่คำถามของคุณสมชาย
ค่ะ
นะครับว่า ฟาร์มสุกรเนี่ยทำไม่ได้ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อกี้คุณสมชายเกริ่นขึ้นมาอันหนึ่งว่า ผู้ประกอบการเนี่ยไม่รู้เรื่องของการบำบัดน้ำเสียเลย
ค่ะ
อันนี้ ข้อเท็จจริงก็คือเราได้มีการอบรมอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพิ่งอบรมนะครับเราอบรมมา หลายปีแล้ว
ค่ะ
นะครับอบรมจนอย่างที่คุณสมชายพูดอ่ะคือผู้ประกอบการไม่อยากมา
อืม
มีบางงานก็ไม่อยากมาเลยนะครับ
ค่ะ
เราอบรมเรื่องของวิธีการบำบัดน้ำเสียมีอบรมเรื่องของแนวการทางการจัดการน้ำเสียว่าทำอย่างไรถึงที่จะลดภาระหรือไม่ต้องลงทุนมากให้กับผู้ประกอบการ
อืม
อบรมไปหมดแล้วครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาจะเอาไปดำเนินการหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าเราถือว่าเราได้อบรมให้องค์ความรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
แล้ว ก็ยังทำอยู่ต่อเนื่องนะทุกวันนี้เรายังทำอยู่นะว่าจะต้องมีการอบรมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ สำหรับฟาร์มสุกรที่มีขนาดเล็กลงมาก็คือขนาดเล็กอย่างที่คุณสมชายเกริ่นเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ถูกบังคับนะ
ค่ะ
แต่ว่าในอนาคต
คนที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านก็ยังไม่ถูกบังคับขนาดเล็กก็ไม่ถูกบังคับ
อันนั้นรายย่อยไม่มีอยู่ในเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคำว่าฟาร์มขนาดเล็กก็คือเลี้ยงหมูตั้งแต่50ตัวแต่ไม่ถึง500ตัวนี่เรียกว่าฟาร์มขนาดเล็กคือประเภทคอควายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้ถูกประกาศเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษแล้วแต่มีผลบังคับใช้ในอีก2ปีข้างหน้า
ค่ะ
เราก็เดินสายไปอบรมชี้แจงสัมมนา3พื้นที่ทั่วประเทศแล้วยังเหลือภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านเองยังไม่ได้ไปนะครับ
ค่ะ
ไปชี้แจงหมดแล้วให้เขารับรู้รับทราบแล้วว่าคุณต่อไปอีก2ปีคุณจะต้องเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษแล้วนะต้องดำเนินการตามนี้
ค่ะ
อบรมหมด
อืม
อบรมทั้งแนวทางวิธีการจัดการน้ำเสียอบรมหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ย้อนกลับมาอีกนึง ปัญหาเรื่อง ของเสียจากฟาร์มสุกรเนี่ย เรามีการศึกษาไว้เรียบร้อยนะครับว่าหมูตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีของเสียเท่าไหร่
ค่ะ อืม
มีข้อมูลชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะ ไม่ตรงกันเท่า แล้วแต่พื้นที่นะครับแต่มันเป็นข้อมูลที่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
หมูในปี 2553 เนี่ย8 ล้านกว่าตัวเนี่ย
ค่ะ
ตามข้อมูลของหน่วยงาน จากกรมปศุสัตว์นะครับ
ค่ะ
8,300,000 ตัวนะครับ
อืม
อันนี้ได้เราไม่ได้หาข้อมูลเองนะเราหาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ถ้าเอา น้ำเสียของเสีย
ค่ะ
ที่มีความสมบูรณ์ในรูป BOD เนี่ยออกมาเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ72กรัมต่อตัวต่อวัน
ค่ะ
ท่านลองคูณกลับไป หมู8,300,000ตัวเนี่ยจะทำให้เกิดปริมาณของเสียในรูป BOD ในรูปสารอินทรีย์นะครับของสกปรกเนี่ย
ค่ะ
วันละ 600,000 กิโลกรัมต่อวัน
ค่ะ
หรือ600ตันต่อวัน
อืม
ถามว่าถ้า600ตันต่อวันระบายออกโดยตรงเลยเนี่ยมีปัญหาแน่นอน
ค่ะ
แต่โชคดีนะฟาร์มสุกรเนี่ยเขาระบายแค่ 100,000 กิโลกรัมต่อวันเองนะครับหายไปตั้ง
ค่ะ
500,000 กิโลกรัมต่อวันถามว่าส่วนที่ 500,000 หายไปไหน ก็อย่างที่คุณสมชายพูดเราก็ส่งเสริมอยู่นะครับ
ค่ะ 100,000 นี่คือสูงสุดแล้วใช่ไหมคะ
ท่าน 100,000 นี่ จากการประเมิน
ค่ะ
นะครับก็แค่ระบายออกแค่ 100,000 กิโลกรัมต่อวันเองขณะที่เกิดขึ้น
ค่ะ
600,000 กิโลกรัมต่อวัน
อืม
ส่วนที่หายไปหายไปไหนนี่แหละ ก็เอาน้ำเสียไปใช้ประโยชน์ไง
ค่ะ
ของเสียไปใช้ประโยชน์มีการเอาไปใช้ ทำพืชการเกษตรทำอะไรต่างๆเนี่ยนั่นอ่ะที่เป็นถึงเรียกว่าโชคดีของฟาร์มสุกรแหล่งกำเนิดพิษประเภทนี้
ค่ะ
ที่ส่วนหนึ่งที่น้ำเสียถูกเอาไปใช้ประโยชน์ซะเยอะ
อืม
นะครับก็เลยมีปัญหาเรื่องการระบายออกเนี่ยค่อนข้างจะไม่มากนักเมื่อเทียบกับปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นจริงๆตรงนี้
ค่ะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาใช้เขาทำอยู่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ทำนะครับแล้วก็
ค่ะ
ระบบบำบัดเสียของฟาร์มสุกรเนี่ย ก็ต้องย้อนกลับไปอีกถ้าเกิด แหล่งกำเนิดพิษของฟาร์มสุกรที่ประเภทกประเภทใหญ่ แล้วก็ประเภทขอขนาดกลางเนี่ย
ค่ะ
ถ้าท่านไม่มี ผมเรียนแล้วว่าท่านต้องมี
อืม
ถูกประกาศมานานแล้วท่านต้องมี
ค่ะ
ถ้าท่านไม่มีท่านก็ถูกดำเนินการตามมาตรา
ค่ะ
70ต้องมีการ สร้างระบบมันเสียเพื่อเป็นไปตามกฎหมายนั้นซึ่งไม่เกี่ยวกับอันนี้นะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับมาตรานี้ ต้องดำเนินการตามมาตรานั้นไปแต่ท่านมีแล้ว
อืม
ท่านไม่สามารถบำบัดน้ำเสียได้ตามมาตรฐานคือน้ำเสียทิ้งออกมายังเกินมาตรฐานอยู่ท่านก็ถูกเจ้าพนักงานสั่งให้มีการปรับปรุงตามมาตรา 82 วงเล็บ 2 นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะคุณสมชายว่าไงคะ
ครับ
2 สิงหาคม จะเริ่มทำยังไงดีคะ
คือ ก็รับชะตากรรมไปประการแรกรับชะตากรรมว่ารัฐบาลประกาศมาก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ
ค่ะ
แต่เป็นกังวลสำหรับผมมากๆคือว่าวันนี้คืออยากจะเห็นทำและทำได้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ทำประกาศทำและทำไม่ได้ไม่อยากเห็นนะครับ
อืม
ท่านผอ.ท่านกรุณาบอกว่าตัวเลขหมูจริงๆมันไม่ใช่ครับ
ค่ะ
คนเลี้ยงหมูนี่นะฮะในมีประชากรหมูมากกว่านั้นเยอะฮะผมรู้อยู่ว่าคนเลี้ยงหมูไม่ได้บอกความจริงกับภาครัฐว่ามีหมูกี่ตัว
ค่ะ อืม
ไม่ได้บอกคนที่ในบอร์ดว่าในพิกบอร์ดว่ามีหมูกี่ตัวผมก็พยายามคัดค้านตัวเลขว่าวันนี้หมูมีมากกว่านี้เยอะนะ
ค่ะ
แต่วันนี้ของเสียที่เกิดขึ้นจากฟาร์มหมูเนี่ยคือสิ่งมีค่าโดยเฉพาะฟาร์มผมเนี่ย
อืม ค่ะ
ของเสียผมไม่ออกไปเลยนะครับมันสามารถไปปลูกพืชไปทำอะไรที่ได้ผลประโยชน์ตอบมาคุ้มค่าผมยังมองว่าภาครัฐออกกติกาว่าคือถ้ามีระบบบำบัดน้ำเสียออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมบอกว่าถ้าผมบอกว่าผมไม่มีล่ะแต่ผมเอาขี้หมูทั้งหมดที่มีออกมานั่นน่ะเอาไปเข้าระบบปลูกพืชเลยล่ะ
ค่ะ
แล้วกฎหมายจะว่ายังไง
อืม
นี่เป็นสิ่งที่มันแล้วมันได้ผลตอบแทนคุ้มค่ากว่านะครับ ยกตัวอย่างในฟาร์มผมเนี่ยผมออกจากระบบ ไบโอแก๊สเสร็จแล้วเนี่ยนะน้ำออกมาเนี่ยผมก็ไปปลูกพืช นะปลูกผักสวนครัว
ค่ะ
สิ่งที่มากๆคือปลูกอ้อย อ้อยนี่จากผลผลิตจากไร่หนึ่งเนี่ย8 ตันไปกลายเป็น16 ตันนะครับโดยใช้น้ำตัวนี้เป็นประโยชน์ตรงเนี้ยถ้ารัฐบาลส่งเสริมให้การทำอย่างนี้มากขึ้นเรื่อยๆทำตัวอย่างให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วแทนที่
ค่ะ
ไปตามจับตามปรับว่าถ้าจะปรับผมจริงก็บอกว่าอ้าวผมไม่มีระบบบำบัดเอาไม่มีจริงแต่ผมเอาน้ำไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้เนี่ยคุณจะปรับผมไหมอ่ะถ้าเกิดตามเอาตามกฎหมายนะครับแล้วคุณจะทำยังไงอันนี้กรมก็ต้องคิดเหมือนกันนะว่ากฎหมายมีว่าคุณต้องมีระบบนั่นคือความคิดล้าหลังเมื่ออดีต
ค่ะ ค่ะ
นะคือเหมือนภาคอุตสาหกรรมนะครับวันนี้อุตสาหกรรมแป้งเขาเอาน้ำเสียไปปลูกหญ้าเนเปียที่ต้นใหญ่มากไปแล้วไปทำพลังงานได้
อืม
ก็นั่นก็เอาน้ำเสียโรงงานไปทำ
ค่ะ
ยังคิดใหม่ถ้าเรากรมคิดใหม่บอกว่าแทนที่จะบอกว่าคุณต้องมีระบบบำบัดบอกไม่ละเอาคิดใหม่ว่าเอาน้ำเสียไปทำประโยชน์ได้ยังไงไม่ปล่อยออกเข้าสู่ เอาไปสู่แหล่งน้ำสาธารณะตรงนั้นก็ไม่ต้องมี
ค่ะ อืม
แล้วจะไม่แล้วทำไมจะต้องบังคับถึงขั้นนั้นนะแต่ผมบังคับผมไม่ว่าหรอกครับแต่กังวลสงสารผู้ประกอบการนะครับไอ้รายใหญ่เขาบอกเขาบอกโอเคเขามีระบบพร้อมอย่างผมนี่ผมพร้อมที่จะทำตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับแต่ระบบกลางบางคนมีบ้างไม่มีบ้างแต่ระบบเล็กสิครับน่าสงสารระบบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่จะถูกประกาศมา2 ปี
อืม
คนกลุ่มนี้เนี่ยระบบบำบัดไม่มีแน่นอน
ค่ะ
นะและเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศด้วยนะครับจะทำยังไงกับคนเหล่านี้ถ้ากฎหมายละเว้นก็ไม่ได้เหมือนกันอย่างว่าละเว้นอุตสาหกรรมไม่ ก็ไม่ได้แล้วละเว้นอุตสาหกรรมหมูก็ต้องไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ตัวเนี้ยกรมน่าจะถามผู้ประกอบการดูว่าวันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้กรมจะทำยังไงเขาไม่มีระบบบำบัดนี่แหละแต่เขาทำประโยชน์ได้ล่ะเขาอ้างอย่างนี้ล่ะแต่ต้องโจทย์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่คุณพ่อผมไม่ได้ปล่อยออกจะทำยังไง
ค่ะ
และ2 สิงหา
อืม
ผมบอกว่าคนส่วนใหญ่ถามจริงๆว่าผอ.เคยไปจัดที่จังหวัดไหนบ้าง3 ครั้งทั่วประเทศเนี่ยผมว่าจังหวัดละ1 ครั้งเนี่ยยังไม่ทั่วเลยนะครับ
ค่ะ
จังหวัดมีกี่อำเภอ
อืม
กี่ตำบล มันต้องจัดทุกๆตำบลถ้าจริงถ้าได้ทำจริงๆนะต้องจัดทุกๆตำบลว่าวันนี้ต้องเรียกผู้ประกอบการที่มีฟาร์มทั้งหมดเนี่ยทั้งเล็กทั้งกลางทั้งใหญ่มาคุยให้จบตรงนี้นะแนวทางการแก้ปัญหาแก้ยังไงทานบอกท่านจัดทุกจังหวัดยังไม่ได้เลยจะแค่3
ค่ะ อื่ม
ครั้งในประเทศไทยแล้วทีมีแล้วประเทศไทยมีกี่จังหวัดแล้วครับบางทีลองนึกภาพดูว่าวันนี้มันจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากเห็นครับอยากเห็นว่าทำแล้วทำได้ผลนะครับตรงนี้ ถามว่า2 สิงหาพร้อมไหมตัวผมอ่ะผมพร้อมผมบอกว่าผมพร้อมแต่เพื่อนอีกกี่คนน่ะ
ค่ะ อืม
อีกมากมายผมเชื่อว่าเขาไม่พร้อมตรงนี้นะครับไม่
ค่ะ ถ้าส่วนใหญ่ไม่พร้อม
ครับ
จะพบกันครึ่งทางได้ไหมคะผอ.คะ
พบครึ่งทางคือ
ยืดระยะเวลาไปอีกสักเดือนนึง
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องยังไงก็ต้องเดินหน้า
ไม่ได้ครับ ต้องเดินหน้าเพราะว่ามันเป็นกฎหมายประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วประกาศในราชกิจจานุเบกษาถือว่าเป็นการโฆษณาเรื่องของกฎหมายออกมาทั่ว
ค่ะ
คนทุกคนมีหน้าที่ต้องรับรู้รับทราบจะบอกว่าไม่ทราบไม่ได้
ค่ะ
แต่เราก็รู้ว่าในทางปฏิบัติมันไม่ทั่วถึงอยู่แล้วเราถึงพยายามที่จะชี้แจงตลอดเวลา
ค่ะ อืม
นะครับ ทีนี้ ถามว่า ฟาร์มสุกรที่ เป็นแหล่งกำเนิดพิษแล้ว ไม่ได้ทิ้งของเสียออกมาเลย คุณจัดการของคุณภายใน
ค่ะ
ถามว่าต้องทำไหมต้องรายงานไหมรายงานครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตราบใดที่เขาเป็นแหล่งกำเนิดพิษที่ถูกประกาศตามกฎหมายอยู่เขาต้องทำตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
คุณเป็นที่อะไรหนึ่งเมื่อคุณเป็นแหล่งกำเนิดพิษแล้วคุณต้องมีหน้าที่ต้องมีระบบบำบัดน้ำเสีย
ค่ะ
แล้วก็บำบัดน้ำเสียให้ได้ตามมาตรฐาน ถึงแม้ว่าคุณไม่ระบายน้ำเสียออกมา คุณก็ต้องรายงานว่าคุณมีการจัดการน้ำเสียคุณอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ นำไปใช้ประโยชน์ด้านไหน
แล้วคุณก็บันทึกไว้
ค่ะ
เราจะได้รู้ว่าคุณไม่มีการระบายจริง
อืม
นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดมีปัญหาขึ้นมาการระบายจริงออกมาเนี่ยอ้าว ต้องดูหลักฐานแล้ว
ค่ะ
หลักฐานจากไหนอะนี่ไงแบบนี้นะครับ
ค่ะ